อ่ะเอามาให้แม่ครับพ่อพูดไม่เก่งให้แม่พูดนะครับ
อ่าเชิญ พ่อพูดไม่ค่อยเก่งแม่พูดเก่งครับ ครับพอเพิ่งมาทางมาจากเมืองนอกเนาะหลายปีไม่เจอกันแม่วะวาบไหม
อ่ะไอ้จังไรเดี๋ยวกูถีบไปนู่นเลยไอ้ทะลึ่ง
รู้สึกดีขึ้นไหม
อ๋อ
อ่ะพูดสักหน่อยครับ
มึงก็พูดซะแม่หายใจไม่คล่องแม่ว่าว่า
แม่แต่งตัวเหมือนมิตร
ดีใจนะ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ที่มาช่วยงาน ทุกคน ปลื้มใจมากๆเลยจ้ะ
แม่นอนครับแม่อย่าลุกนั่งนอนครับผมนอน
ดีใจมาก
ฮะแล้วไงต่อครับดีใจมากขาดตัวบกพร่องตรงไหน
ตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยนะคะ
ครับผมนะบอกตรงเลยวันนี้จัดงานเต็มที่ดีใจไหมครับ
ดีใจมากๆเลยจ้ะ
ฉีกซองยังครับ
ยัง โอ้ไอ้ปากถามแต่ละเรื่องนะมึงก็ได้
ก็ต้องถามหน่อยแล้ว
ไอ้คนนี้มึงถามอะไรอย่างนั้น
ใจมากเลยจ้ะ
บางทีบอกไม่ทั่วถึงเนาะก็ขอโทษด้วยนะครับขอบคุณมากครับพ่อพนาพูดพูด
พ่อเด่นพูดไทยไม่ได้เหรอครับ
พ่อไอเวนพูดได้พ่อคนไทยพ่อพูดไทยครับขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับที่ที่มาช่วยงานนะครับ
ครับ
แค่นี้นะครับเสียง
อ้าว ทำไมพ่อพูดเยอะจัง
พ่อนิดเดียว พ่อพูดเหมือนประยุทธ์อ่ะเออ
เออไอ้ปาก
แล้วแล้วพ่อนาคล่ะครับพ่อนาคอยู่ไหน
พ่อนาคนี่ไงพ่อเด่นไงพ่อเด่น
ตัดเค้กไหมตัดเค้กไหม
ไอ้นี่ถามแปลกๆพ่อนาค
คนไหน
เดี๋ยวรอเค้กพ่อนาคกำลังเอาเค้กขึ้นมานะ
รอเค้กก็เอาขนมครกมาก่อนก็ได้ครับผม
นมครกนมครกไอ้แม่มึงเตี๋ย
เอองัดคนละเบ้าไอ้พ่อมึงกิน
แม่มึง
ขอเชิญพ่อนาคอุ้มด้วยนะครับ
พ่อนาคอุ้มเค้กมาเลยครับ
โอ้พ่อนาคอ่าอ่าอ่าน้องน้องใหม่สำหรับทุกคนอายุอ่ะ
ครับ
One two three Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ช่วงนี้ให้แม่นาคอวยพรให้แก่พ่อนาคครับแม่ครับเชิญแม่นาคพักขนมก่อน
เฮ้ยนั่นแม่มึงแล้ว
แม่นาคอวยพรพ่อนาคครับ
ไอ้ดิบปากแต่ละเรื่องมึงเนี่ย
เอาวันเกิดแม่ไม่ใช่วันเกิดลูก
อ้าว
อ้าว
อ๋อ
ไอ้บ้ามึงมึงถามมาก่อนว่ามันเกิดใคร
อ่ะวันนี้วันเกิดแม่
ไอ้นี่มั่วแล้วยิ่งแก่ยิ่งมั่ว
ไอ้เวรเอ้ยแป๊บนึงกูกำลังคุยแต่งตัวสาวมันมิตรพม่าเลยไหมล่ะพ่อครับอวยพรให้แม่หน่อยครับ กี่ดอกครับพ่อ
เออเออ เนี่ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อแม่มึงไอ้สันดาน
พ่อบอกว่าพูดไม่เป็นพ่อนาคพ่อนาคอุ้มสักคำครับผม
ครับ
ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะครับ
นี่
อยู่กับลูกกับหลานได้นานครับผม
ครับผม
มาเสียงตบมือครับเอาพี่ชมเอาเป่าเค้กเย้
Happy birthday to you.
ขอบคุณมากครับ
แม่พอ birthday mini heart ด้วย
แม่มีแบงค์ร้อยเก่าๆสักใบไหมครับ
คุณพ่อยกขอบคุณมากคุณพ่อยกยกให้ลิเกโอเคครับ
ครับลิเกจะหวานทั้งคืนแล้วครับ
อ่ะเฉยๆเฉยไอ้ตั้มไอ้ตั้มเอาไปกินตั้ม
ใช่
สายหวาน
โยใช่โยใช่โยแม่อจงเจริญ
แม่อจงเจริญพ่อเด่นจงเจริญ
ครับนาคอุ้มจงเจริญครับ ขอบคุณครับ
ภาพจงเจริญ
คิดทองให้ได้ทอง
ให้ได้ทอง
คิดเงินให้ได้เงิน
ให้ได้เงิน
ให้เจ้าภาพจงเจริญ ใครมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องควักสักแดงสักบาทเอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็พอประกาศว่างานนี้ของฟรีแน่นอนขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน
ขอให้แม่อจงเจริญ
ลิ้นลิ้นเข้าไปลิ้นเข้าไปเอาลิ้นเข้าไปไม่ต้องควักสักแดงสักบาทลิ้นหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ขอประกาศว่างานนี้ของฟรีแน่นอนคนให้รางวัลจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง
ให้ได้ทอง
คิดเงินให้ได้เงิน
คิดเงินให้ได้เงิน
จงเจริญ คนไทยด้วยกันทุกพันแน่นหนามาถึงเรือนมาเยือนที่ถิ่นเราต้องกินด้วยกันสักมื้อ คนไทยด้วยกันทุกพันแน่นหนามาถึงเรือนมาเยือนที่ถิ่นเราต้องกินด้วยกันสักมื้อ ข้างนี้กับยวนกับเราทางมาบ้านเราเราเลี้ยงดูอย่างดีให้เจ้าภาพจงเจริญ
สองใบ
คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน
เงินให้ได้เงิน
ก็ให้เจ้าภาพจงเจริญ
ปล่อยนะเอาสองใบอีกโอ้ย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอันนี้เป็นการหยอกเล่นแต่เอาจริงนะ
ขอบคุณนะครับคุณแออนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่มาให้กำลังแรงใจขนาดนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ของสมยศอ่างทองทุกคนนะครับและน้องลูกๆและหลานที่มาจากกรุงเทพนะครับขอเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะครับ ขอบคุณทั้งแม่ครัวพ่อครัวด้วยนะครับที่ได้จัดหาอาหารการกินให้กับทีมงานของลิเกสมยศลูกอ่างทองนะครับ ขอบคุณคุณพ่อ เด่นชัยนะครับขอมีความสุขกันมากๆนะครับชมลิเก สมยศลูกอ่างทองคืนนี้ ขอให้เป็นเศรษฐีตลอดปีและตลอดไป ขอให้ ขอให้